ปิดไอจีหนีแล้วหนุ่มคนใหม่ของเต้ยจรินทร์พร จนได้เต้ย unfollow ไอจีคู่หนุ่มใหม่ ด้านฝ่ายชายที่คนวงการรู้จักดีปิดไอจีหนีแล้ว รอเต้ยเฉลยเองก็ได้ตามเผือกจนได้เรื่องจนได้ เต้ยจรินทร์พร unfollow ไอจีคู่หนุ่มใหม่ ส่วนฝ่ายชายที่คนวงการรู้จักดีก็ปิดไอจี private หนีแล้ว หลังจากนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรออกมายอมรับมีคนคุยแล้วหลังปิดหัวใจมานาน 2 ปี เผยเป็นรุ่นพี่แต่ขออุบว่าเป็นคนในหรือนอกวงการบันเทิงเพราะหมอดูไม่ให้พูด ขณะที่แต้วณฐพรเคยเจอหนุ่มคนใหม่เพื่อนแล้ว การันตีความหล่อ ล่าสุดเต้ยจรินทร์พรบินลัดฟ้าเที่ยวประเทศเดนมาร์กโพสต์รูปทริปนี้รัวๆ ด้านเพจดังเจ๊มอย 108 เมาส์สนั่นโดยโพสต์ว่าใช่จ้า ชี้เต้ยไปเดนมาร์กกับหนุ่มจ้าไม่ต้องสงสัยจ้าว่าใครถ่ายภาพเซ็ตสดใสให้นอน หนุ่มคนนี้ไม่ใช่ดารา แต่คนในวงการรู้จักดีเหมาะกับเต้ยแหละ เพราะเก่งรอบด้านอาทิกีฬา รอเต้ยเปิดตัวส่วนกูรอกรีดล่าสุดเพจเจ๊มอย 108 ออกมาโพสต์ด้วยว่า กูเผือกเรื่องเต้ยกับหนุ่มคนใหม่มาให้พวกมึง จนผู้เขาปิด IG private หนี ไม่ให้กูส่องอีกเลย ส่วน IG คู่ก็ unfollow กันไปแล้ว แง่แง่หนูขอโทษ รอเต้ยเฉลยเองก็ได้ #อีพิมพ์รักเต้ยนะ